สำหรับท่านที่จะไปในย่านนั้นนะครับอ่าวันนี้มีเรื่องของแม่ดารงดาราอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะครับเรื่องที่ฮือฮามากนะลงข่าวหน้าหนึ่งอยู่หลายสำนักก็คงจะเป็นเรื่องที่ดาราดีเจนะฮะนักร้อง หลายคนที่ไปโพสต์ภาพตัวเองขณะกำลังรินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะครับ ก็มีหลายคนนะครับหนึ่งในนั้นก็มี โดมปกรณ์ลำอยู่ด้วยนะครับเรื่องนี้ก็กำลังเป็นข่าวเป็นคราวเกลียวกราวโดยเฉพาะกรณีของคุณ
อืม
โดมปกรณ์ลำนั้น คุณปิติพิรมภักดีนะครับหรือว่าคุณต๊อดหนึ่งในผู้บริหารของบริษัทบุญรอดนะครับ ก็ได้โพสต์ภาพของ โดมปกรณ์พร้อมข้อความว่าฝากบอกพี่ซุปตาคนนี้ด้วยฟองเบียร์เป็นการช่วยเรื่องกลิ่นนะเขาไม่ได้ เขาไม่ได้อะไรกันเป็นแก้วๆนะฮะผมก็ไม่รู้เขาจุดๆๆนะฮะและข้อความ รูปเก่าเล่าใหม่สสสถ้ามีหลักฐานการรับเงินฟ้องได้เลยนะเขาบอกห้ามใช้ดาราถ้าบอกว่าไม่ใช่การโฆษณา แล้วหมาตัวไหนจะเชื่อ นะสคบจะช่วยดูเรื่องหลอกลวงผู้บริโภคด้วย นี่ผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับของคุณปิติพิรมภักดีซึ่งเรื่องนี้นักข่าวก็ไปถามคุณโดมปกรณ์นะครับ ตัวเองก็บอกว่ายังไม่ทราบเรื่องที่คุณปิติโพสต์ลง ลง เฟซบุ๊ก นะครับแล้วก็ยืนยันว่าการลงรูปเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใน Instagram ไม่ได้รับเงินเลยนะครับและคนดื่มเบียร์ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ผมยังไม่ได้เห็นไม่ทราบเลยส่วนที่บอกว่าผมโฆษณานะไม่มีอะไรไม่ได้เงินสักบาทถ้าโฆษณาก็ต้องได้เงินแต่อันนี้ไม่ได้อะไรเลยปกติชอบดื่มเบียร์อยู่แล้วโพสต์รูปปาร์ตี้ดื่มอยู่แล้วแต่อันอื่นที่โพสต์เป็นยี่ห้อต่างประเทศหรือเปล่ามันเลยไม่เป็นประเด็นแต่พออันนี้เป็นยี่ห้อไทยก็เป็นประเด็นขึ้นมาอ๋อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่โพสต์ล่าสุดเนี่ยเป็นยี่ห้อไทย
อืม
นะครับส่วนกับต๊อด ก็สนิทกันอยู่แล้วผมกับต๊อดรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆกับพี่เต้คือคุณภูริศพิรมภักดีก็รู้จักกันผมไม่เห็นโพสต์อันนั้นเลยคือเพื่อนๆผมอยู่กับเบียร์ทั้งสองฟากก็รู้จักกันหมดอยู่แล้วเราไม่ทราบตัวผมไม่มีอะไรแต่คนอื่นผมไม่รู้นี่ครับ
คือดาราที่โพสต์ภาพนะคะพร้อมกับเครื่องดื่มยี่ห้อนี้นะคะเบียร์ยี่ห้อนี้ผ่านทาง
ล่าสุดเนี่ยเป็นยี่ห้อไทย
อืม
นะครับส่วนกับต๊อด ก็สนิทกันอยู่แล้วผมกับต๊อดรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆกับพี่เต้คือคุณภูริศพิรมภักดีก็รู้จักกันผมไม่เห็นโพสต์อันนั้นเลยคือเพื่อนๆผมอยู่กับเบียร์ทั้งสองฟากก็รู้จักกันหมดอยู่แล้วเราไม่ทราบตัวผมไม่มีอะไรแต่คนอื่นผมไม่รู้นี่ครับ
คือดาราที่โพสต์ภาพนะคะพร้อมกับเครื่องดื่มยี่ห้อนี้นะคะเบียร์ยี่ห้อนี้ผ่านทาง Instagram เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะคุณคุณโดมปกรณ์ลำเท่านั้นน่ะนะคะแต่ว่ามีคนอื่นด้วยนะคะอย่างเช่นคุณแท็กพระรันยูหรือว่าจะเป็นดีเจเพชรจ้านะคะ
ครับ อืม
หรือว่าจะเป็นคุณจ๋าดีเจภูมิคุณป้องณวัฒน์คุณบุญเส้นเป็นต้นประเด็นก็คือว่า เห็นยี่ห้อนะของเบียร์เนี่ยอย่างชัดเจน แต่ว่าทุกคนเขาก็จะปฏิเสธคล้ายๆกันนะคะ บอกว่าก็เป็นปกติอยู่แล้วที่เขาดื่มเบียร์แล้วเขาก็โพสต์นะคะ แต่ก็ต้องถามว่าเอ๊ะแล้วพอเป็นเป็นการโพสต์เนี่ยคือเห็นยี่ห้อชัดเจนอย่างที่อย่างที่เห็นกันอยู่กับเบียร์ยี่ห้อนี้หรือเปล่า
อ่า
แล้วที่เป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่าการโพสต์เนี่ยอยู่ในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน
อืม
อ่าไล่เลี่ยกันด้วยนะคะแล้วก็เห็นยี่ห้อเนี่ยชัดเจน
อืม
ยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกันเป๊ะหันยี่ห้อออกมาให้เห็นเลย ไม่ใช่แค่ว่าเป็นเบียร์อยู่ในแก้ว แล้วก็กำลังนั่งกินกันอยู่ปาร์ตี้กับเพื่อนไม่ใช่
อืม
เห็นยี่ห้อชัดเจนก็เลยเป็นประเด็นนะคะว่านี่คือการโฆษณาใช่หรือไม่ แต่ว่าทางซีของดาราเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้รับค่าจ้างอะไรทั้งนั้นเลย
อ่า
เขาดื่มกันตามปกติของเขา เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่การโฆษณาแบบรับเงินมาเพื่อที่จะถ่ายแล้วลง ไอ จี อันนี้คือคำอธิบายนะ
ครับ
ของของทางดารา แต่ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนี้อันนี้แล้วแต่ ถ้าถามทางด้านของผู้ประสานงานเครือข่ายเฝ้าระวังกลยุทธ์สุรา คุณคำรณชูเดชานะคะ ก็บอกเลยละค่ะบอกว่า คือถ้าเกิดว่าดูนะ มันจะไม่ใช่พฤติกรรมปกติของปุถุชนทั่วไป เป็นภาพที่ต้องการสื่อสารให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เชิญชวนให้เกิดกระแสการโฆษณาแบบปากต่อปากผ่านโซเชียลมีเดีย
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี ห้าเจ็ด นะคะ ห้ามโฆษณาห้ามเชิญชวนให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ จะเป็นผู้จ้างหรือว่าผู้รับจ้างกระทำการโฆษณา ก็ถือว่ามีความผิด มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ก็จะมีการพิจารณาตามฐานความผิดด้วยนะคะ ทีนี้ คุณคำรณบอกว่า พบ เริ่มจะพบการโฆษณารูปแบบอย่างนี้มาประมาณสักสองเดือน ถือว่าเป็นการเปลี่ยนรูปแบบจากเดิมที่เคยใช้ศิลปินนักร้องนักกีฬาโฆษณาด้วยการจัดกิจกรรมต่างๆ ตอนนี้เปลี่ยนค่ะ ถ่ายภาพกับสินค้าแล้วโพสต์ลง อินสตาแกรม ส่วนตัว แต่พฤติกรรมลักษณะการจับขวด การเปิดตู้ การรินเหล้าเบียร์ มันดูแล้วมันจะแบบ ไม่ไม่ใช่พฤติกรรมปกติ คือจะเห็นดูออกว่ามันเป็นการโฆษณา ซึ่งวันนี้นะคะ
อืม
เก้า ตุลาคมทางเครือข่าย จะเข้าพบศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธรรัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะเพื่อเรียกร้องให้เอาผิดทางกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
ครับ อืม
อืม
นี่ฮะโอ้ก็มีหลายคนฮะเท่าที่เราดูเนี่ยนะฮะ
ครับ
นอกจากที่ว่าไปแล้วนะครับก็ยังมี จ๋าณัฐฐาวีรนุชนะฮะ นิวเคลียร์หรรษานะครับดีเจภูมิป้องณวัฒน์ วุ้นเส้นนะฮะ
อืม
อันนี้ชัดเจน
ในอย่างอย่างเงี้ยจะบอกว่ายังไงดี บอกว่าไม่ได้โฆษณา
อย่างนี้ชัดเจน เอออย่างนี้มันไม่ใช่ธรรมชาติ
ดื่มไปซื้อมาดื่มเอง แต่ถ่ายรูปลง ไอ จี อ่ะแบบนี้ฟังขึ้นไหมนะคะ แล้วก็ที่จะเป็นคุณโดนคุณโดมปกรณ์ลำหรือว่าจะเป็นคุณแท็กภรัณยู คุณดีเจเพชรจ้าก็จะพูดเหมือนกันว่า ไอ จี เนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
อืมอืม
เขาจะโพสอะไรเนี่ยมันก็พื้นที่ของเขา
อืม
อืม
อืมแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่เผยแพร่สู่สาธารณะไง
ใช่
นะ
ใช่นะฮะจะมีความผิดหรือไม่นะครับ นี่ฮะซึ่งเรื่องนี้ก็มี มีเนี่ยก็ถามคุณคำรณเนี่ยก็ ก็ถ่ายภาพมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็โพสต์ลง Facebook โพสต์ลง ไอ จี ส่วนตัวผิดผิดด้วยหรือคุณคำรณก็บอกตามกฎหมายในส่วนของเว็บบอร์ดสาธารณะนะฮะอย่างเว็บไซต์พันทิปนั้นจะห้ามไม่ให้มีการเผยแพร่รูปขวดหรือโลโก้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ถ้าเป็นเพจส่วนตัวจะต้องดูที่พฤติกรรมเป็นหลักว่ามุ่งทางการค้าหรือไม่โดยเฉพาะกรณีนักร้องนักแสดงมีพฤติกรรมรับว่าจ้างให้ดำเนินการโฆษณานะฮะหรือเปล่า
อืม
แต่ทำให้เหมือนกับให้เหมือนกับเป็นการใช้ชีวิตส่วนตัวนะ
อืม
อืม
ก็อย่างที่คุณคำรณอธิบายล่ะ ดูแล้ววิธีการจับขวดลักษณะการเปิดตู้รินเหล้าเนี่ยมันดูแล้วไม่ใช่พฤติกรรมปกติ นะมันดูไม่ใช่พฤติกรรมปกติ
อืม
ซึ่ง
คือ
ก็มีรายงานข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่า เอ่อเรื่องที่เกิดขึ้นต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่าการโพสต์ภาพนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี ห้าสิบเอ็ด มาตรา สามสิบสอง หรือไม่แต่เบื้องต้นเท่าที่ดูแล้วน่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายเพราะเป็นการโฆษณาแต่ยังไม่ฟันธงนะครับนี่ฮะ
อืม คือเรื่องถูกผิดก็เรื่องนึงอะนะคะ แต่ว่าเรื่องว่าควรหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงความเหมาะสมอะนะคะ
อืม
ของการเป็นบุคคลมีชื่อเสียงแล้วก็มาเอ่อถ่ายภาพจะบอกว่าเอามันเป็นชีวิตส่วนตัวมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของฉันนะฉันจะดื่มเบียร์ฉันโตแล้วเนี่ย
ใช่ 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 อืม ใช่
แต่ว่าคุณเป็นไอดอลนะ
ความเหมาะสมเนี่ยมันไม่เหมาะสม
เอ่อ
พูดตรงๆมันไม่เหมาะสมแล้วก็ดาราดีเจนักร้องขนาดนี้เนี่ย คือมันจะไม่จะต้องมาพึ่งเม็ดเงินโฆษณาจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหรอใช่ไหมฮะคุณดังขนาดนี้เนี่ยคือ อยู่อีกสักพักหนึ่งก็มีคนอื่นมาจ้างสินค้าอื่น
เขาบอกเขาไม่ได้รับเงินโฆษณาเขากินของเขาดื่มของเขาใช้ชีวิตประจำวันของเขาแล้วเขาก็โพสต์ลงของเขาพื้นที่ส่วนตัวของเขา
ก็นี่ไงก็เขาบอกแล้วไง
อืม
ก็เขาบอกแล้วไงว่ามันเข้าข่ายไง นะมันมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวแต่คุณออกดูส่วนตัวป่ะล่ะ คุณดูคนเดียวหรือเปล่าล่ะ
ก็ พื้นที่ส่วนตัวที่ออกสู่สายตาสาธารณชน
นี่ไงฮะ แล้วก็อย่างที่เขาบอกแหละพฤติกรรมเนี่ยคือปกติ
อืม
ปกติคนเราเวลาไปซื้อเบียร์ซื้อเหล้าเนี่ย จะชูใส่กล้องให้ถ่ายเลยใช่ไหม
นั่นน่ะสิใช่
หันยี่ห้อออกมาด้วยนะ
มันมันไม่ใช่สินค้าที่ต้องมาอวดโชว์ไง
เออ ก็ที่คุณคำรณบอกไงพฤติกรรมเนี่ยมันมันผิดปกติ นะฮะ
อืม ก็คือว่าคุณคำรณเองก็บอกว่าคิดว่าหน่วยงานรัฐนะคะต้องตามให้ทันกับกลยุทธ์การโฆษณาของบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเขามีการพลิกแพลงแล้วก็หลากหลายมากยิ่งขึ้นในปัจจุบัน
ใช่แหมถ้าเราหล่อเหมือนโดมถ้าผมเป็นโดมปกรณ์เนี่ยผมไม่มาโฆษณาอย่างนี้หรอก ผมไม่ทำอย่างนี้หรอก
เกือบแล้วเกือบแล้วตอนนี้เป็นดมอยู่
เดี๋ยวสักพักก็ไปโฆษณาพวกนั้นก็ได้พวกเตารีดยาฆ่าแมลงอะไรเดี๋ยวก็มียากันยุง
ถือเตารีด
ใช่
ลงไอจี
ถือเตารีด
ใช่
อืมค่ะ
จะมีคนติดต่อเยอะแยะใช่ไหมฮะทำไมโอ้โหมัน
เออ
มีเรื่องดาราอีกนะฮะ